ไทยอีลีกโปร
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว BuriramUnitedEsports ทุกท่านนะฮะผมนัท Rabbit Boy ครับผม วันนี้เนี่ยผมอยู่ที่งาน PES สองพันสิบเก้า รอบน็อกเอาท์นะฮะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนาม Pro Evolution Soccer พูดง่ายๆเหมือนเกมฟุตบอลน่ะอ่าแล้ววันนี้เนี่ยบุรีรัมย์ของเราก็เข้ารอบน็อกเอาท์มาแข่งเพื่อชิงที่ หนึ่ง ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้เพื่อนๆมารู้จักทีม PES ของบุรีรัมย์ให้มากขึ้น แล้วก็มาดูว่าบรรยากาศการแข่งวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง หน้ากำลังดุเดือดกันอยู่เลยนะฮะข้างหลังนี้กำลังเชียร์กันมันเลยเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูเลยดีกว่าครับไป
ขอเชิญนักกีฬาเลยค่ะ
ขอเสียงด้วยครับ
แล้วยิงลูกเดียว เอาจนได้ครับนาทีสุดท้ายของท้ายที่สุดจริงๆครับ
ดูครับอาทิตย์บุญจินดานี่ครับโอ้โห ยิงประตูตัวเองไว้นักเลงพอ โดนมงสกัดออกมาแล้วทำได้บุรีรัมย์ชนะในประเภททีมสามต่อสามครับ
เดียวโก้ได้ในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเอาจนได้ครับเจซุสครับ
เอาไปจะเก
แล้วได้ด้วยครับโอ้โห
หมดจบเลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ครับเฉือนชนะการท่าเรือ เอฟ ซี ไปสองต่อหนึ่งคู่นะครับ
และตอนนี้ฮะผมก็อยู่กับพี่ๆนักกีฬา PES บุรีรัมย์แล้วเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมขันครับ
Hello, I'm Tampigo from Vietnam.
ผมบอสซุยครับ Hello, I'm Jesus from Vietnam.
อามาลศักดิ์ครับผม
ก็จะมีเป็นนักกีฬาต่างชาติ สอง คน
มาจากเวียดนามครับ
มาจากเวียดนาม ไป import อะไรมากันยังไงครับพี่
จริงสองคนเนี้ยเอ่อเป็นนักกีฬาได้เหรียญทองแดงเอเชียนเกมมาทางบุรีรัมย์เขาก็เลยดึงตัวมาเลยเขาค่อนข้างเก่งมาก
ดีเลยวันนี้เนี่ยจะอธิบายให้เพื่อนๆ e-sport ที่อาจจะไม่เคยดูการแข่ง PES ได้ฟังหน่อยว่าเฮ้ยปกติแล้ว PES เนี่ยเขามีระบบการแข่งอะไรยังไงบ้างครับพี่ขัน
ครับผมก็อย่างการแข่งไทยอีลีกโปรเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นสามประเภทก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ก็ หนึ่ง หนึ่ง จะมี สอง ไม้ก็คือไม้ หนึ่ง และไม้ สาม ครับผม
ก็หนึ่งก็คือแบบว่าฝั่งเราหนึ่งคนสู้กับเขาหนึ่งคน
ใช่ แล้วก็ สาม สาม ก็คือ สาม คนก็แข่งกับ สาม คน ส่วนในรอบอย่างที่เรากำลังแข่งอยู่เนี่ยคือรอบน็อกเอาท์เนี่ย
ครับ
คือถ้าเกิดเราชนะสองเกมก่อนก็คือชนะเลย
อ๋อ ก็ก็โบสาม
Best of three ใช
ใช่
่
คล้าย
บี โอ สาม
คล้ายคล้ายคล้ายๆ อาร์ โอ บี
อ่าคล้ายๆกันเลย
ใช่ครับ
อ่าปกติเนี่ยหนึ่งหนึ่งหรือว่าสามสามอันไหนยากกว่ากันฮะ
เออมันก็อย่างสามสามเนี่ยมันต้องใช้ความสามัคคีอาจจะยากกว่า
อ่า ครับ
นิดนึงเรื่องมันต้องรู้ใจเล่นแบบ ค่อนข้างซ้อมค่อนข้างหนักเพื่อสร้างความเข้าใจกัน
ครับผมแล้วอาจถามพี่บอสบ้าง
อ่าครับผม
ปกติการซ้อมเราเป็นยังไงบ้างครับพี่
การซ้อมของเราคือเราก็จะซ้อมเน้นความเข้าใจเน้นทีมเวิร์กปกติเวลาเล่นทีมอ่ะเราจะคุยกันซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ครับผม
แต่ทีมของบุรีรัมย์คือจะดึงศักยภาพของตัวบุคคลอ่ะออกมาให้แบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดก็เลยจะไม่ค่อยแบบสั่งการอะไรมากแบบเน้นแบบรู้ใจกันอ่ะ
อ่า คือระบบเวลาเราเล่นเนี่ยมันเหมือนฟุตบอลจริงป่ะฮะ
ใช่ครับผม
ก็มีแผนแบบแผนอุดแผนบุกแผนอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนกันเลยครับเราสามารถตั้งแท็กติกอะไรเหมือนบอลจริงเลยฮะสามารถ pressing ได้
ครับ
หรือเราจะคุมโซนก็ได้
ครับแล้วปกติเนี่ยก็คือจะจะส่งฟิโก้ใช่ไหมที่เป็นมือหนึ่งของเรา
ใช่ใช่ใช่คือเขาจะลงเป็นไม้เดียวของเราครับ
เพราะว่าอะไรฮะทำไมถึงฟิโก้เป็นไม้เดี่ยว
คือเขาเป็นคนที่เล่นแบบบอลแบบ safety อ่ะ
ครับผม
เป็นบอลเหนียวแล้วแบบสวนคมเขาเล่นบอลชัวร์กว่าเหนียวแน่นมากกว่าจะบอกว่าแถวเนี้ยคือเขาเป็น king บี โอ วัน เลย
โอ้ขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่ฮะคือ
คือหนึ่งหนึ่งนี่คนนี้คือ
ใช
ชัวร์สุดอ๋อแล้วเวลาเราหนึ่งหนึ่งกับเขาได้สู้เขาได้ไหม
่ คือเป็น top ก็แพ้เขานะ
เอาแพ้ ผมก็นึกว่าเฉือนเขาคือปกติเขาอยู่ที่เวียดนามถูกไหมครับ
<laughs> ครับผม ครับผม
แล้วพอย้ายเข้ามาเนี่ยเราเราอยู่แคมป์ไหมฮะเป็นแคมป์เหมือน อาร์ โอ วี ไหม
ไม่อะครับส่วนมากอย่างระบบสามสามนี้ใช่ไหม
ครับผม
จะเป็นระบบแบบ training แบบทางออนไลน์มันจะไม่มีระบบทางออฟไลน์ให้เล่นสามสาม
ครับ อ๋อ
ใช่คือมันจะมีระบบอ่าออนไลน์อย่างเดียว
เลยต้องออนไลน์ ครับผม
เราก็เลยแบบ training กันทางออนไลน์อย่างเดียวครับส่วนเขาก็จะซ้อมกันเอง
อ่ะแล้วเวลาปกติมาแข่งนี่ทำไงฮะ
ทาง ตอนมาแข่งก็อย่างสองคนนี้เขาจะมาก่อนแข่งหนึ่งวันเพื่อพักผ่อนแล้ว
คือบินมาจากเวียดนาม
ใช่ครับผมบินมาจากโฮจิมินห์
โฮจิมินห์เลย
ใช่ครับผม
คือส่งตรงมาเลยไม่ไม่ได้แคมป์อยู่ที่ประเทศไทย
ใช่ อ๋อไม่ใช่
ตอนนี้ก็คือกำลังแข่งกันอยู่เลยใช่ไหม
อ่าใช่เป็นคู่อื่นกำลังลุ้นดูว่าใครจะเข้ารอบมาเจอเราบ้าง
อ๋อก็เมื่อกี้เราเพิ่งแข่งไปเป็นไงบ้างพี่
ใช่ครับ ก็ค่อนข้างกดดันอยู่เหมือนกันเพราะเกมแรกเราพลาดไป
อ่า
พอเกมที่สองปุ๊บอาจจะกดดันนิดนึงแต่ว่าก็ผ่านชนะเอามาได้
ครับ
แต่ว่าก็มีลูกสวยๆอย่างยิงเข้าประตูเองสวยๆก็มี
เออมันยิงเข้าประตูตัวเองเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรยังไงอะผมอยากรู้
ให้คนยิงอธิบายไหมฮะ
ก็ เอออ่ะเอาสักหน่อย
เออ
เอ่อลูกนั้นเป็นลูกที่แบบว่าทีมเขาอ่ะเหมือนตักบอลมา
ครับ
เหมือนกำลังจะข้ามกองหลังเราเหมือนกำลังจะแซงแล้วแบบพอดีผมก็กดค้างไว้อ่ะกดส่งค้างไว้
ครับผม ครับ อ๋อกดส่งค้างไว้
อ่า คือกะว่าแบบมันคงแหย่บอลถึงก่อนเขาอะแต่แบบคาดคะเนผิด
อ่า ครับ
กลายเป็น กลายเป็นผมถึงบอลก่อนคือจริงๆอ่ะจะกด
อ่า
cancel ก็ได้แต่กลัวตัวที่เรา control อ่ะมันจะชะงักพอชะงักเสร็จปุ๊บตัวเขาก็วิ่งแซงเข้าไปยิงได้
อ๋อ อ่าครับ
เราก็เลยชิงยิงก่อนเขาเลยฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรเรายิงให้
อ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายิงคืนไง
ไม่ต้องห่วง โอ้ ใจดีให้เขาซะงั้นเออ
อ่าใจดีใจดีครับผม
พ่อ
จะบอกว่ามันก็คล้ายๆบอลจริงเลยฮะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ครับผม เกิดขึ้นได้เลย
ถ้าเราไม่ระมัดระวังหรือว่าประมาทอะไรเงี้ยใช่ครับผม
ก็ผิดพลาดได้ แล้วถ้าคล้ายๆบอลจริงเนี่ย เคยเห็นผู้เล่นอ้าวนี่มี อันนี้คือใครสั่งมา
โอ้นี่เมนูใหม่ฮะ
อ๋อเมนูใหม่แล้วฮะ
ครับผมชีสเคนเบอร์เกอร์ครับ
อ๋อ
จะวางขายภายในสองวันข้างหน้าครับผม อีกสองวัน
เขาให้ให้เรามาลองกินก่อนเลย
ใช่ครับผม
โอ้โอ้โหต้องขอบคุณด้วยนะครับ Texas Chicken นะฮะวันนี้
ใช่ฮะ
Exclusive มากให้มาทานก่อนเลยก็ขอบคุณไว้ด้วยนะครับผม
ขอบคุณคร
อ่า วันันี้ถามนิดนึง
บ
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามันคล้ายๆบอลจริง
ครับ
เคยมีนักบอลจริง ๆ เข้ามาดูเราแข่งบ้างไหมพี่
ที่ทราบก็รู้สึกจะเป็นพี่สุชาวอ่าพี่กบพี่กบเขาดูทาง
พี่สุชาว
stream เลยก็คือแล้วก็อ่าเขามีพิมพ์มาให้กำลังใจแล้วก็มีแบบมาแซวด้วยตอนที่เรายิงเข้า
ครับ อ๋อ
อ่า
คือยังไงฮะยิงสวยกว่าเขาเหรอหรือไง
ประมาณยิงสวยเขาแล้วเขากดดันเออว่าเขาจะยิงได้แบบนี้หรือเปล่า
แมตช์นั้นเขาเข้ามาดูแล้วก็บังเอิญสุชาวนุ่นนุ่มยิงเข้าด้วยฮะ
ครับผม
<laughs> ใช่ฮะ มันแบบพอดีเลยฮะ แล้วเป็นลูก
เออ
Goal of the Week เลยฮะ
วอลเดอะวีคด้วย โอ้ก็ไปไปกดดันพี่กบซะงั้น
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
เออแล้วผมถามหน่อยทำไมต้องแบบผมเห็นเนี่ย ถือจอยกันส่วนตัวเลย
เออจริงๆก็
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่อันนี้เป็นของเคซุสครับ
อ๋อ
ก็เป็นลายที่แบบว่าสีของบุรีรัมย์อืม
คือเหมือนกับว่าเวลาแข่งเนี่ยเขาจะไม่ได้มีให้เหรอฮะ
ไม่มีให้ครับ ก็คือมีจอยกันของอ่าของใครของมันเลย
อ๋อ
ครับผม อันนี้เลือกที่เลือกสีน้ำเงินก็เป็นสีของบุรีรัมย์เลย
อ๋อ แล้วมันมีไหมว่ารุ่นไหนอะไรยังไงแบบดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆมันก็มีรุ่นพิเศษกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่เราคุ้นมืออยู่แล้ว
ครับ อ๋อคุ้นมือ
อ่าใช่เป็นเป็น controller ปกติ
แล้วคือมันก็ต่อด้วยระบบบลูทูธอะไรเงี้ย
อ่าใช่ครับผม
อ๋อนะฮะนี่ของเจซุสนี่
ใช่ครับของเคซุส
วันนี้กินไก่ทอดอร่อยมากเลย
โอ้สุดยอด
<laughs> อยากรู้ว่าเขา
delicious
Yeah, very good.
เออมานี่เข้า
อร่อยอร่อยกันเองเลย
เข้าทางกันนะเดี๋ยว
อ่าเข้าทาง
กินง่ายๆอะโต
โอ้โห
ง่ายง่ายๆกันเอง
กันเอง สุดท้ายฮะ อยากจะให้ฝากถึงเพื่อนๆชาว BuriramUnitedEsports หน่อย ที่อาจจะเคยดูหรือไม่เคยดู PES ครับผม
อยากเชิญชวนทุกคนมาดู e-sport PES คือสนุกไม่แพ้บอลจริงแน่นอนครับ
ครับ
อยากให้มาเชียร์กันเยอะๆครับ ชาวบุรีรัมย์
ช่วยให้กำลังใจ
ใช่มาให้กำลังใจพวกเราด้วยฮะ
เห็นเห็นว่าอีกหน่อยเนี่ย จะมีการแข่งแบบทีมเหย้าทีมเยือนไปบุกที่สนามเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ คือเราก็จะมีสนามหญ้าของเราคู่ต่อสู้ก็จะมีสนามหญ้าของเขาเหมือนกัน เราก็จะไปบุกเหมือนครับคล้ายๆบอลจริงเลยฮะจะแข่งก่อนบอลจริงประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ ครับ อ๋อ แข่งของบอลจริงเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้อีกหน่อยมันต้องเดือดมากเลยดิ
ใช่มันต้องเดือดแน่นอนครับผม
อ่า เพราะว่าเราก็ไปแข่งที่บุรีรัมย์ถูกไหมที่ส่นามช้างอารีนาเพราะว่า
ใช ใช่ ถูกครับ
เดี๋ยวเราจะมี e-stadium ของเราที่ที่ชื่อว่า
อ่าถูก
Predator Arena
อ๋อครับผม
อ่า ที่ข้างหน้าสนามฟุตบอล
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวแข่งกันที่นั่นเลย ผมว่าแฟนบอลจริงๆ น่าจะอินนะ
ใช่อินแน่นอนครับผม
แล้วเวลาแบบถ้าสมมติว่าเราเล่นแล้วเจอคนเสียงเฮเยอะๆเดี๋ยวโดยโดยเฉพาะเป็นแฟนแฟนบอลจริงๆ คิดว่าจะรู้สึกไงบ้างกดดันไหม
คือต้องคุมไม่อยู่ถึงจะกดดันแค่ไหนก็ต้องคุมแบบในเกมให้อยู่อะครับ เปลี่ยนเสียงคู่ต่อสู้ให้เป็นอ่ากำลังใจของเราอ่าประมาณนี้
เออเออ เหมือนเขาเชียร์เราอยู่
ใช่ครับ ใช่ใช่
เล่นเนียนไปก็รบกวนเวลาเท่านี้แล้วกันนะครับ
โอเคครับ
ก็ขอให้โชคดีคว้าแชมป์มาเพื่อเป็นแชมป์ใช่ไหมบุรีรัมย์ของเรา
โอเคครับ
นะครับผมโอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เริ่มเกมแล้วครับรอบชิงครับชลบุรี เอฟ ซี ครับพบกับด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะมาแบบนี้ครับกับการบันทึกเวลาครับแชมเปี้ยนในวันนี้ครับ ทีมชนะเลิศครับ นั่นก็คือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพวกเขาคว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทกับการแข่งขันไทยอีลีกโปรครับ
ดูรายการจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ